ฟุตบอลไทยลีกปิดท้าย matchday ที่ 13 นะครับ วันนี้มีเตะกันแค่ 2 คู่นะครับ เพราะว่าคู่ของ BG ปทุมยูไนเต็ดกับพลังการเนี่ยเลื่อนไปเตะ 24 ธันวาคมนะครับ ประเดิมคู่แรก 18 นาฬิกาครับ สุโขทัยนะครับ ทีมอันดับที่ 10 พบกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่เพิ่งตกไปอยู่ในอันดับที่ 3 นะครับ ก็คู่นี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สุโขทัยอยู่ในอันดับที่ 10 ก็จริงนะครับ แต่ว่าฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เกมล่าสุดก็ชนะชลบุรีมาด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือการเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับ แพ้ลำพูนวอริเออร์เท่านั้นนะครับ เกมในบ้านเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ แพ้ลำพูนนอกนั้นเนี่ยก็ชนะทีมอย่างท่าเรือชนะ BG ปทุมนะครับ ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวในบ้าน จอห์นบัตโจนำทีมเหมือนเดิมครับ นักเตะไทยก็สลิงคารพรมสุภักดิ์นะครับ แล้วก็มีนักเตะต่างชาติอย่างโรมิอูมาตินอะไรพวกนี้นะครับเป็นทีเด็ดซึ่งวันนี้ตัวผู้เล่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทัพใหญ่เจอกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดซึ่งสถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับตกมาอยู่อันดับที่3ละวันนี้ต้องพยายามชนะเพื่อกลับไปอยู่รองจ่าฝูงนะครับ ฟอร์มของแบงค็อกเองก็ถือว่าโอเคนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยแม้ว่าล่าสุดจะฝืดเสมอกับสลังงอใน AFC Champions League แต่ว่าก็มีการ rotation เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ เพราะว่ามีทัวร์นาเมนต์เยอะ เดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็มีช้อปปี้คัพอีก แต่ว่าเกมนี้ไปเยือนยังไงก็ต้องเอา 3 แต้มลุ้นแชมป์ลุ้นเกาะกลุ่มหัวตารางคะแนนไปก่อนนะครับ ซึ่งเกมเยือนของแบงค็อกเองก็ถือว่าไม่เคยแพ้ใครนะครับ ชนะไป 2 นะครับ เสมอไป 3 นะครับ ตัวผู้เล่นเนี่ยยังไม่มีลิซาโลซิปโควิดคนหนึ่งแน่ๆที่บาดเจ็บนะครับธีรศิลป์แดงดาก็ยังไม่น่าจะสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าแนวรับอย่างฟิลิปไมอากลับมาแล้ว แนวรุกก็มูเซนอากาซานี่นะครับ แล้วก็มีนักเตะดาวรุ่งอย่างกันตพลคีรีแรงเนี่ยได้ลงอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญตัวญี่ปุ่นอย่างเซียคุโนริก็ถือว่าดีมากๆนะครับ วันนี้โค้ชแบนจับทัพใหญ่ไปเยือนสุโขทัยเหมือนกัน แล้วก็สถิติเก่าค่อนข้างข่มไว้นะวันนี้เนี่ยเชื่อว่าแบงคอกเนี่ยมีลุ้นถึงไปชนะสุโขทัยเลยนะครับ แพ้เนี่ยคงไม่มีนะครับ1แต้มมีในกระเป๋าอยู่แล้ว แต่ว่าลุ้น3คะแนนผมว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงฟันธงแบงคอกมีเฮที่สุโขทัยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ 19 นาฬิกาครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมนำจ่าฝูงจะพบกับราชบุรีทีมอันดับที่ 4 นะครับทั้ง 2 ทีมเป็นกลุ่มท็อปบนหัวตารางคะแนน บุรีรัมย์เนี่ยโดนทีมการท่าเรือไล่ตามหลังมาเหลือแค่ 4 แต้มแล้วนะครับแต่ว่าเตะน้อยกว่าถึง 2 เกม พวกเขาเพิ่งกลับมาจาก AFC Champions League เสมออุลซานฮุนไดนะครับแล้วก็กลางสัปดาห์นี้ก็มีโปรแกรมช้อปปี้คัพที่ผลงานไม่ค่อยดีรออยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคงจะต้องมีการ rotation นักเตะประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีใครบ้างแต่ว่ากิโยเม่บิโซลี่ดาวยิงตัวเก่งก็น่าจะลงลุยนะครับสุภชัยใจเด็ดเนี่ยเจ็บก็กลับมาปีหน้านะครับแต่ว่าได้สุพนัทเหมือนตากลับมาละตัวไทยก็จะกลับมามากขึ้นนะครับพวก ธีรทรบุญมาทันบรรษาเหวิบูลย์พี่ที่วัดสุขจิตธรรมกุลพวกที่ไม่ได้เล่น AFC Champions League นะครับเพราะว่า AFC Champions League ล่าสุดอ่ะ11 คนแรกเนี่ยคนไทยเนี่ยถ้ายึดตามพาสปอร์ตคือไม่มีเลยนะครับแต่ว่าถ้ายึดในตัวไทยลีกก็มีเคเดตดูกันคนเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวไทยก็จะกลับมาเยอะขึ้นสำหรับบุรีรัมย์นะครับซึ่งบุรีรัมย์เองก็เจอกับราชบุรีไม่ง่ายนะครับราชบุรีเนี่ยกำลังร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับพวกเขาเนี่ยโอ้โหฟอร์มเรียกว่า ชนะดำดินมา 2-0 ใน AFC Champions League ได้ลุ้นเข้ารอบนะครับมันยิงดราม่าในช่วงทดเวลาแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยฟอร์มก็ค่อนข้างดีหลังจากที่มีสะดุดอยู่ช่วงหนึ่งไปแพ้นะครับช่วงนี้ฟอร์มก็กลับมาดีมากนะครับบุรีรัมย์เล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้วในบ้านเขาเก่งนะครับแต่ว่าการชนะในบ้านของเขาเนี่ยชนะทีมที่ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ห่างพอสมควรชนะอุทัยชนะระยองโคราชนะครับแต่ว่าถ้าเจอทีมในระดับที่ลุ้นด้วยกันเนี่ยเสมอ BG นะครับแล้วก็ชนะประจวบได้พอได้แต่ว่าราชบุรีเองเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ถือว่าดีใช้ได้นะครับฤดูกาลเนี่ยแพ้ PT ประจวบไปเกมเดียวในนัดเยือนนอกนั้นชนะหมดเลยนะครับชนะชลบุรีชนะโคราชชนะอุทัยชนะอยุธยาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยโมเมนตัมของราชบุรีเนี่ยไปเยือนตัวผู้เล่นก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับเอ็นจิว่ามาตินเดนิสันจูเนียร์ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจักรพันธ์แก้วพรหมกลับไปเยือนถิ่นเก่ากาเบียมูตัมโบก็อยู่กันครบวันนี้คิดว่าราชบุรีจะมีเซอร์ไพรส์นะครับบุกไปแบ่งแต้มจากบุรีรัมย์ได้ครับก็คือบุรีรัมย์เนี่ยเอาชนะไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับฟันธงว่าวันนี้ราชบุรีมีแต้มกลับจากบุรีรัมย์นะครับก็รอลุ้นรอเชียร์กันวันนี้2คู่นะครับแต่ว่าเป็น2คู่ที่สุดมันเลยทีเดียวครับสุโขทัย6 โมงเย็นดูแล้วแบงค็อกมีเฮส่วนคู่1 ทุ่มบุรีรัมย์จะไม่ชนะราชบุรีรอลุ้นรอเชียร์ครับ